เหนื่อยมากค่ะ แต่สนุกมากค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะตื้นตันมากเลยค่ะ ปวดแขนแขนไม่ใช่ของเราอีกต่อไปค่ะ
สุดยอดเลยปีนี้โอ้โหคนมหาศาลทางทีมงานทำงานดีมากเลยครับ ขอบคุณเช่นกันนะครับที่ให้โอกาสนะขอบคุณนะครับ
ลูกค้าเยอะมาก ขอบคุณที่จัดงานดีๆนะคะ
ขายดีมากค่ะ ก็ ลูกค้าเยอะและลูกค้าน่ารักทุกคนเลยค่ะ
เกินคาดมากๆเลยค่ะโหผลตอบรับดีจนแบบ
ได้ข่าวว่าเตาพังไปหนึ่งเตา
เมื่อเช้าเตาพังเซ็นเซอร์เสียเลยค่ะ เผา 3 วันเซ็นเซอร์เสียเลยค่ะ ต้องไปพาน้องใหม่กลับมา ช่วยชีวิตในวันนี้ค่ะ
ถอยเตาใหม่
ถอยเตาใหม่เตรียมไว้ว่าโอ้โห ได้ใช้งานเลย
คือวันนี้ค่ะลูกค้าค่อนข้างเยอะอยู่อะค่ะ แล้วก็เสียงตอบรับดีค่ะ งานปีนี้จัดดีขึ้นค่ะ แล้วก็ smooth ขึ้นค่ะ ลูกค้าก็ชอบมากลูกค้าเมื่อกี้ลูกค้ายังบอกว่าอยากให้เพิ่มเวลาขึ้นไปอีก
ไหวไหมคะ
4 ทุ่ม
ไหวไหมคะ
แม่ค้าก็สู้นะ
สมมติถ้าแบบว่าเขามี request ว่าจัดอาทิตย์หนึ่งไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
สนุกมากค่ะ แล้วก็เหนื่อยมากเช่นกันค่ะ ก็คือตอนนี้ออมไม่ทำอะไรแล้วออมนั่งดูเขาทำงาน
นั่งดูเขา
สนุกมากครับ พรุ่งนี้ยังขายต่อได้นะครับ
นี่สายแข็งว่ะ
ขิงข้างๆกันหน่อย
ปีนี้ลูกค้าเยอะมากค่ะ แล้วก็คนเดินงานเยอะมากๆ คนสนใจในงานเยอะมาก happy มากๆค่ะ
ปีหน้ามาอีกไหมคะ
มาค่ะ
มาแน่นอนใช่ไหมคะ
เพิ่มเตาแน่นอนค่ะปีหน้า
ก็เรียกว่าสมกับความตั้งใจเนาะเราก็ตั้งใจมาแล้วงานจัดดีมาก คือเพื่อนๆอ่ะมาจากกรุงเทพเยอะมากมาจากต่างจังหวัดเยอะมากใช่ค่ะ ก็คืองานจัดดีมากแบบโอเคเลย
happy ยอดขายดี
อย่างนี้เลย new high ของสกุลเลยค่ะงานนี้
new high ของสกุล
ใช่
เป็นไงล่ะ
ยอด new
ไม่ธรรมดาเฟ่ค่ะ
ค่ะ สนุกมาก ๆ เลยค่ะ ดีรู้สึกว่าดีขึ้นกว่าปีที่แล้วมาก ๆ แล้วว่าคนมาเข้าร่วมงานเยอะมาก ๆ เลยค่ะ ประทับใจมาก ๆ เลย ตอนที่ได้แชมป์เพราะพี่มันมีกิจกรรมแบบนี้อยู่ตลอดแบบว่าเราก็ได้เข้าร่วมแบบ เหมือนเราก็ได้โปรโมทร้านไปด้วยทำให้มีรายได้เข้ามา
มันเหมือนเป็นตัว community กาแฟครับในการที่เราออกบูธอยู่แล้วแล้วเหมือนกับเราได้มีความมีเพื่อนเพิ่มขึ้น มีกิจกรรมสนุกสนุกขึ้นเนี่ย ใช่
จัดงานได้ดีมาก คนแน่นตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายเลยครับ
ขายดีครับ ขายดีกว่าปีที่แล้ว ขายดีกว่าปีที่แล้วเยอะเลย ปีที่แล้วเอามาทั้งหมด 6 ลัง ปีนี้เอามา 8 ลัง ปีหน้าต้อง 10 ละ
ดีขึ้นทุกปีค่ะ คือแบบปีนี้ เกินคาดหมายมาก งานจัดได้บรรยากาศน่ารักแบบน่ารักมาก ธีมงานชัดเจนมากดีค่ะชอบ
โอ้โห ก็คือนอนวันละ3 ชั่วโมงแล้วค่ะตอนนี้ ยอดขายน่ากลัวมากถล่มทลายสุดๆ เตรียมของมา กะว่า 4 วัน แต่ว่าวันเดียวของหมด ยอดต่างกันเยอะมากค่ะ
ต่างกันเยอะมาก
ปีนี้ดีปีนี้ดีเยอะมากค่ะ
ปีนี้เยอะมาก
ปีนี้ผลตอบรับดีมาก โอเคเลยครับ happy ครับ
เยอะที่สุด 2 ชั่วโมงคะตื่นขึ้นมาทำเอแคร์กี่โมงคะ
ตี 2ค่ะจัดทุกปีดีทุกปีเลยค่ะ3 ปีที่ผ่านมาก็คือผลตอบรับคือดีมากเลยค่ะ ปีนี้ feel good กว่าเดิมค่ะยอดขายเพิ่มขึ้นกว่าเดิมมากเท่าตัวเลยค่ะ
ก็ปีแรกค่ะ เหนื่อยแต่ว่าก็สนุกดีค่ะ
เคยเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนไหมคะ
ยัง ครั้งแรก
นอนวันละกี่ชั่วโมง
นอนก็ประมาณสัก2 ชั่วโมงพอ
โอ้2 ชั่วโมง
ดีมากค่ะ ปีนี้ได้ผลตอบรับที่ดีมากเลยค่ะ ดีใจมากโหมีผู้ช่วยมาค่ะ ปีนี้ก็เตรียมตัวมาดีค่ะพอสมควร สู้มากค่ะ จัดร้านตั้งแต่ตี 5เลยนะคะ
ดีครับปีนี้เหนื่อยมาก แต่ก็ดีสนุกสนุกสนุก
ปีหน้าไม่มาแล้ว
มาดิครับ
ก็เห็นบอกเหนื่อยมาก
เหนื่อยแต่อยากมา
รู้สึกว่าปีนี้บรรยากาศมันพร้อมมาก ทั้งเวลาทั้งต่างๆนานาอุณหภูมิโอ้ยอยู่นี่เย็นทั้งวันสบายมากครับชิลๆดีโอ้ดีมากครับคนเยอะคนเยอะคนแบบไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ ก็คือแน่นแน่นทุกวันเลยด้วยใช่ ก็อย่างวันสองวันแรกก็คือวันพฤหัสกับวันศุกร์เนี้ยทั้งที่มันเป็นวันธรรมดา ใช่ไหมแล้วแบบยังคนก็ยังโอเคครับมากถือว่าเยอะมากมาย
คือแบบขายดีมากตั้งแต่วันแรก สต็อกที่เตรียมไว้4 วันคือหมดตั้งแต่วันแรก จริงๆ ใช่
ลูกค้าก็กิน
ก็กินลูกค้าสู้ สู้ ไม่นอนก็ยังสู้
ดีครับผมงานจัดดีมากเลยครับพี่
ความประทับใจที่แบบที่สุดเลยของเราในปีนี้คือ
ก็ผมว่าพวกพี่ใส่ใจ detail รายละเอียดของงานดีพี่
วันนี้สนุกสนุกสนุกกว่า2 ปีที่ผ่านมาครับ ยังไงต้องขอขอบคุณทางทีมงานทั้งทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับกิจกรรมดีๆ งานดีๆนะครับ แล้วก็ทีมงานดีๆ ทุกอย่างผมว่าดีสมบูรณ์มาก วันนี้เต็มที่มากแล้วก็สนุกสนุกจริงๆครับยังไงอยากให้มีงานแบบนี้จัดขึ้นทุกๆ ปีนะครับ ผมเชื่อว่าคนแปดริ้วมีความสุขกับงานนี้มากครับ
จัดงานดีนะ มีทุกรุ่นเลยอะ
ทุกรุ่น หมายความว่านักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัย
ใช่ ใช่
ดีใจที่ได้มา
ประทับใจตรงไหนคะของงาน
โอ้ทีมงานน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็แบบว่าดูแลดีทุกอย่างเลยค่ะ
งานนี้กับงานอื่นยอดขายเป็นไงบ้าง
สุด
สุด
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเงี้ยสุดแบบ
ปีนี้เป็นอะไรที่ดีมากครับ เพราะว่าร้านเราเนี่ยจะมีเป็นปีที่ 3 ติดกันแล้วครับโอ้โหเป็นปีที่แบบสนุกมันแล้วก็เหนื่อยมาก
ขอ3 คำให้งานนี้
สุดสุดสุด
ผมหลบลูกค้าอยู่ใต้เคาน์เตอร์ตั้งแต่บ่าย 3ใช่เมล็ดกาแฟขายหมดตั้งแต่2วันแรกต้องไปทำมาเพิ่มใช่แล้วก็เบสกาแฟหมดทุกวันทำเพิ่มทุกวันเลยครับ
ปีนี้หนักหน่วงมากเลยครับ หนักกว่าทุกปี ยอดเยอะกว่าทุกปี จัดต่อไปนะครับ
งานนี้ก็โอเคอยู่นะใช่ งานนี้ผมจัดใหญ่กว่าทุกงานเลยใช่
โหดีมากครับบรรยากาศดีแล้วก็โชคดี อากาศดีด้วย ได้เป็นใจมากทั้ง 4 วันเลย
เข้ากับสไตล์แคมปิ้ง
ใช่ครับเข้ากันมากเหมาะ
ดีมากเลยครับ เปลี่ยนมุมมองของผมเลยนะครับ ปกติร้านหม่าล่าเนี่ย ปกติเราจะคู่กับน้ำเก๊กฮวย หรือไม่ก็คู่กับ พวกน้ำที่มีฟองเนาะ ในช่วงเย็น แต่มางานเนี้ยผมก็ยังแปลกใจว่าทำไมผมขายได้ตั้งแต่เริ่มงานเลย9โมงก็เช้าเลยครับ แบบว่า มามุงเลยอะครับ แบบว่ามุงมากเยอะมากเลยครับ อันนี้ผมต้องขอบคุณผู้จัดด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสผมเข้ามาร่วมงานในวันนี้ครับประทับใจการจัดงานครับ แล้วก็สถานที่และการตกแต่ง ในส่วนของเรื่องร้านค้าแล้วก็ไฟต่างๆภายในงานนะครับในส่วนของสตาฟเนี่ย ทักทายอัธยาศัยกันดีทุกคนเลยครับน่ารักทุกคนเลยครับ ครับ